แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำสำหรับช่อง Auto Paradise เกี่ยวกับ 2025 Honda CB 400 พร้อมราคาโดยไม่มีหัวข้อและมีintro ช่องเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถจักรยานยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี 2025 กับ Honda CB 400 รุ่นใหม่ที่สายคลาสสิกต้องใจเต้นแรงแน่นอน มาดูกันว่าเจ้า CB 400 เวอร์ชั่นใหม่นี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง และราคาจะน่าสนใจขนาดไหน Honda CB 400 ถือเป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์ Honda มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบรถแนว naked bike ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ในปี 2025 นี้ Honda ได้รีดีไซน์ CB 400 ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและท่องเที่ยวในระยะไกล ดีไซน์ภายนอกของ CB 400 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถ naked ที่เน้นความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความดุดันโคมไฟหน้าทรงกลมแบบ LED ถูกออกแบบใหม่ให้ดูโมเดิร์นขึ้น ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED เช่นกันเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในเวลากลางคืน ถังน้ำมันดีไซน์โค้งมนรับกับเบาะนั่งที่นุ่มสบาย ตัวเฟรมเป็นแบบท่อเหล็กกลมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและคลาสสิก เครื่องยนต์ของ CB 400 ปีนี้ยังคงเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 399 ซีซีแบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องความลื่นไหลของเสียงเครื่องยนต์ และแรงบิดที่มาอย่างต่อเนื่องให้กำลังสูงสุดประมาณ 55 แรงม้าที่รอบเครื่องประมาณ 11,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 39 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์เป็นแบบ 6 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบโช้คอัพหัวกลับ upside down จากโชวะที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่จากโชวะเช่นกันปรับระดับได้รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและบนถนนทางไกล ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS ทั้งสองล้อเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วพร้อมยางหน้าเศษ 120/70 และยางหลังเศษ 160/60 ช่วยให้การเข้าโค้งเป็นไปอย่างมั่นคงและควบคุมง่าย อีกจุดที่น่าสนใจคือหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ซึ่งแสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธสามารถรับสายหรือดูการแจ้งเตือนต่างๆ ได้จากหน้าจอโดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ในด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบาย CB 400 ยังมาพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระแทกจากการเชนเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว และทำให้คลัตช์เบากว่าเดิมทำให้มือใหม่ก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น สำหรับสีที่มีให้เลือกในรุ่นปี 2025 นี้มีทั้งหมด 3 สีได้แก่สีแดงดำคลาสสิก สีฟ้าเมทัลลิก และสีเทาแมทที่ดูหรูหราและทันสมัยทุกสีถูกตกแต่งด้วยลายกราฟิกที่เน้นความสปอร์ตและความดุดัน ในด้านราคา Honda CB 400 รุ่นปี 2025 เปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นที่ประมาณ 920,000 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 229,000 บาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยน ส่วนราคาขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการยังไม่ได้ประกาศออกมา แต่คาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 250,000 ถึง 270,000 บาทหากมีการนำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่น หรืออาจมีเวอร์ชั่นที่ประกอบในไทยเพื่อลดต้นทุน Honda CB 400 ปี 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ naked bike ที่มีสมรรถนะดี ดีไซน์สวยงามและขับขี่ง่ายเหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ เสียงเครื่องยนต์4สูบก็ยังคงเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีวันจาง หากคุณเป็นแฟนของ CB Series บอกได้เลยว่าเวอร์ชั่นนี้ไม่ควรพลาด หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะนำเสนอข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์ใหม่ๆมาให้คุณชมก่อนใครสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นความยาวเพิ่มหรือสั้นลง หรือให้รวมข้อมูลจากประเทศอื่นเพิ่มเติม บอกได้เลยครับ